สวัสดีค่ะ ทีน่าพามาหม่นป่าคะน้า อยากกินลวกผักคะน้า เอาหม่นเข้าไปบัดทีนะ หม่นเข้ามาหม่นเข้ามา ต้นแก่แล้วก็เป็นหน่วยเนาะค่ะเนาะ อ่า ยังบ่ทันได้แห้งดอกจ้ะ เบิ่งดูสภาพ แก่แล้วค่ะ แต่บ่ทันได้แห้งเด้อค่ะเด้อนี่ นี่นะคะ เมล็ดคะน้าของเรา ส่วนต้นที่ยังเพิ่งเป็นดอกขึ้นมาก็มี เป็นก้านก็มี อ่า มาดู มาดู มาดูทางนี้ นี่เห็นไหมคะ อากาศร้อนขึ้นมา นี่เป็นยอดแบบนี้ก็มีนี่ หวานเด้อค่ะนี่ หวานเด้อ แต่สิหายอดงามๆก่อน เอ้า อันนี้งามบ่ ก็บ่เท่าใด เออ บ่เท่าใด เอามาเบิ่งทางพี่บัดทีนี้ อ้าว นี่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  นี่ยอดแบบนี้ที่ทีน่าต้องการนี่ ฟังเด้อ โกะ นี่ค่ะ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ที่ต้องการ เพราะว่าเขากำลังขึ้นเป็นซ้อมดอกค่ะ เสียงทีน่าแหบเด้อ ไปเบิ่งไม้พัสลี <coughs> คอนเสิร์ตอยู่แคนแล้วทีน่านอนบ่ค่อยได้เต็มที่ เพราะว่าต่างถิ่นเนาะค่ะเนาะ เอามาเบิ่งต้นนี้ มาเบิ่งต้นนี้ค่ะ นี่ อ้าว อ่อนๆ หักไปเลย พอดีได้อัน พอดีทีน่าได้ไปเที่ยวเคนแล้วพี่นาก็เลยไปร้าน ร้านไทยเนาะค่ะเนาะ ร้านขายของไทย บัดทีนี้ก็เลยไปได้อัน อิหยังเกาะอัน เส้นหมี่ เส้นหมี่ที่เราเอามาเฮ็ดราดหน้าหรือว่าอันผัดซีอิ๊วน่ะแหมจ้า ทีน่าก็เลยคิดอยากคะน้าซั้นเดะ ก็เลยมาเด็ดเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ บริเวณ อยู่อั่นหน้าบ้านทีน่านี่ล่ะ เป็นฟาร์มที่เขาเจ้าปลูกไว้ให้ไก่ฟ้า ไก่ฟ้าแล้วก็นก นกกินเนาะค่ะเนาะ อ่า เอามาเบิ่งยอดนี่ ทีน่าก็เหยียบย่ำมาค่ะ เบิ่งนี่ ทีน่าหักไปแล้วเด้อ แล้วก็เขาเป็นแขนงเห็นบ่เนี่ย นี่แหละที่ทีน่าต้องการ อันนี้ก็หัวแต่ยอดขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ อ่ะหัก หักนะคะ อันนี้คือแขนงค่ะ หักอีกเช่นเคย ก็ มันก็จะเหนียวๆแหน่จักหน่อยค่ะ เพราะว่าหน้านี้ฤดูนี้มันร้อนเนาะค่ะ มันร้อน บางยอดก็จะเป็นแกนๆ แต่ก็เลือกเอาค่ะ มีหลาย มีเยอะแยะค่ะ มีเยอะแยะเลย มาดูต้นนี้ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหม นี่ อ่า มาดูต้นนี้นี่ งามไหมนี่ ทีน่าจะเอาไปอัน ผัด โอ้ ดูดูอ่ะหัก หนึ่ง สอง แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะเนาะ เอามาเบิ่งต้นนี้บัดทีนี้ เห็นบ่ค่ะ พอเวลาขึ้นมาแล้ว เขาสิอาจสิแก่นๆแน่ แต่ก็กินได้ค่ะ ยอดแบบนี้ลวกแซ่บ ทีน่าก็เก็บค่ะ นี่ เดี๋ยวก็สิมาเบิ่งใหม่ค่ะ แต่ว่าสิเอา เอาเฉพาะ มันลวกเพราะหยัง อันนี้ก็แซ่บ ใบก็อ่อนๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเอาใบซะก่อน แล้วก็ ยอดอ่อนๆเก็บไว้ก็ได้ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเอา จั่งซี้ เห็น หอยเด็ดแล้วก็มีเยอะแยะไปหมด รอให้โป่งก้านใหม่ ตรงนี้ทีน่าก็มาเด็ดแล้ว บัดทีนี้ก็ย่างลุยไปอีก บัดทีนี้เอามาเบิ่งทางพี้ หามาลุยเบิ่ง แสดงว่าหม้องนี้ก็ หายอด งามๆก็สิบ่ค่อยมี เพราะว่าเคยอั่น มาเด็ดเอาไว้แล้ว เอาได้อีกยอดนี้ อืม ลวกไปกิน อยู่เค้น แซ่บหลาย แล้วก็ มาเก็บอีก อืม เบิ่ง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 สิไปทางใดดี เอามาทางนี้ หม้องนี้เป็นหม้องโล่งๆ ทีน่าก็พา อั่น หมู่มาเก็บ แล้วเทื่อหนึ่ง มาเด็ด แล้วก็เอามาให้เบิ่งอีก นี่ฮอยมาเด็ดแล้วนะคะ ฝั่งนี้ทีน่าก็สิ เอามาทางนี้บัดทีนี้ เอามาทางนี้ก็ได้ โอ๊ะ เอามาเบิ่งยอดซุมื้อนี้ ก็สิย่างเข้าไปเลิกกะ บ่มีเวลาเนาะ เพราะว่า ยอดนี่ก็เป็นแกนๆ อืม เอาไว้ซะก่อนค่ะ เอาไว้ซะก่อน ยอดไหนที่เขาไม่ อ้วนรั่ว ทีน่าก็สิบ่เอา เอามาเบิ่งหม้องนี้ อันนี้เด็ดไว้แล้ว แล้วบัดทีนี้รอแขนงเขาขึ้นมา บัดทีนี้แขนงเป็นแบบนี้เด้อบัดทีนี้ นี่ นี่ นี่แขนงเขาสิเป็นแบบนี้ค่ะ เนาะค่ะเนาะ ก็เอา กำลังออกแขนงก็เอาไป เอาไป ไปเฮ็ด อิหยังเกาะ เอาไป คะน้านั่นนะ เออ อัน ราดหน้านั่นแหม แล้วก็เอาใบเขาไปเฮ็ดเมี่ยงนำ เอา หักมือเดียว ยอดค่ะยอด เรามาเอาแต่ยอดเราก็จะเอาแต่ยอดนะ เอามาเบิ่งจั่งซี้โอ้รอให้เกิด รอให้เกิดแขนงค่ะทั้งนี้ อือมาเบิ่งจุ่มนี่บัดทีนี้ เอาจุ่มนี่บ่ทันได้ เคยหักก็มียอดอ่อน แบบนี้ นี่ค่ะจั่งซี้ อันนี้ก็อ่อน อืม ลวกหวานถ้าได้เนี่ย แบบนี้ค่ะแบบนี้ ใส่ถุงเราอันนี้เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะงามไหม โกะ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  อันนี้ก็คือซองดอก มักแบบนี้แหละ เพราะว่ามันสิหวาน กำลังออกมา อาจสิแก่นๆแหน่ก็บ่เป็นหยังนี่ ย่างเลยมาทางพี่เห็นบ่หลายหลายเด้ ยำ ยำมาทางพี่ อือ นี่นี่ก็ยอดคือกัน เอาแต่ยอดแบบนี้นี่ นี่ กุ้งก็มีเด้อ ก็สิได้เฮ็ดราดหน้ากุ้ง ตัวใหญ่ๆ กิน ยอดทางนี้ก็หลายค่ะยอดทางนี้ก็หลายเอา หันไปทางไหนก็มีแต่ต้นคะน้าบัดทีนี้ แต่ทางพู้นสิบ่ไปดอกสิอั่นหันออกมาเอามามาหม้องนี้มาหม้องนี้ มาหม้องนี้ ย่างลุยค่ะย่างลุย บ่แม่นมีแต่ต้นคะน้าเดะค่ะมีต้นอั่น อันเนี้ยต้นอั่น หัวผักกาดน่ะ เมล็ดเขาเจ้าก็แก่ แก่แล้วสิเป็นจั่งใดก็ล้มระเนระนาดแล้วก็ร่วง หล่นไป แล้วก็ สิเกิดมาอีกซั้นล่ะบัดทีนี้ เพราะว่าเขาเจ้าสิบ่ไถจนกว่าสามปีเนาะอันนี้ก็บ่เอาดอก เอามาเบิ่งยอดนี้เบิ่ง แบบนี้ เป็นหยังน้อมันจั่งค่อยแก่นแก่นตันตันทางเทิง ว่า เขาสิส่วนมากเขาสิกินขะแนงเดะค่ะแนวเนี่ย กินขะแนง ขะแนงเขาออกมาเนี่ยเขาสิ หักเปาะเปาะเปาะเด็ดเอาเด็ดเอาล่ะจ้ะ นั่นจั่งซี้เห็นบ่ขะแนงออกมาจั่งซี้ อือ นี่ก็กำลังขะแนงกำลังออกนี่เห็นบ่น่ะ ยอดก็อ่อนอ่อน จั่งซี้ กำลังแซ่บค่ะกำลังแซ่บ เอา เดินต่อมา อ่านี่เห็นไหมนี่ก็อีกอันหนึ่ง เราจะมาเอาแต่แบบนี้ แบบนี้ อันนี้ก็สวยนี่เห็นไหมคะ เอาใบอ่อนไปน้ำเนี่ยเสียดายนี่เห็นบ่ อันนี้ก็ งาม เด็ดเอาเด็ดเอา จังซี่ละจ้ะ อยู่ฟาร์มมันก็ดีจังซี่ละ นี่ เห็นบ่นี่ ดอกเดซี่ก็หลายคักค่ะเดี๋ยวมื้อแลง มื้อแลงจั่งสิมาเก็บดอกเดซี่ไปใส่แจกันอันเก่าเก็บไว้แล้วมัน มันเหี่ยวแล้วว่าซั้น อ่ะเห็นบ่นี่ที่น่ามักแบบนี้ แบบนี้ นี่ ของโปรด ของโปรด นี่ก็ งาม นี่ มาเบิ่งมาเบิ่ง หักเอา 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 หักอีก เต็มถุงแล้วก็สิออกแล้วจ้ะเพราะว่า มันก็ กินบ่เบิดดอกสิได้ลวกแช่แข็งไว้นั่นล่ะ เรื่องของเรื่องสำพางมันอ่อน เห็นเด้ คันมันแก่แล้วก็สิ แต่ว่ามันมีหลายรุ่นอยู่อืม มันมีหลายรุ่นหลายขนาด ก็สิบ่ ไว้ไว้ดอก สภาพก็เบิ่งกันแล้วกันต้นน้อยก็หัวแต่ขึ้นมาเนี่ยจั่งซี้ เนี่ยจั่งซี้ ต้นน้อยน้อยก็หัวแต่ขึ้น อืม ต้นใหญ่ก็เห็นบ่เนี่ย แก่แล้วแต่บ่ทันได้แห้งมาเก็บบ่ทันได้ได้ดอก ในมันน่ะ ที่น่าสิมาเก็บในมันอยู่ อะเดี๋ยวสิย่างมาทางพี้เด้อ มาทางต้นดอกเดซี่พี่ อ่ะนี่เห็นบ่ มาแล้วก็เจอ ยอดสวยๆอีกเบิ่งดอกเดซี่ด้วยพ่อบานสะพรั่ง งามหลาย เด็ดเอา เด็ดเอา เอา ต้องแหวกเข้ามานะ งามคัก งามแน่ งามแท้งามว่า โอ้ย ต้นอันนี้หลายค่ะ หลายเต็มไปหมดเลยค่ะ ต้นอัน ผักกาด ต้นอิหยังเกาะ หัวผักกาด ออกมาเบิดทั้งยวงเลย เดี๋ยวอันที่น่าสิเอาใส่ถุง โอ้ ถุงก็สิเต็มแล้วค่ะ เห็นบ่เนี่ย ถุงก็สิเต็มแล้วเห็นบ่ คราวเดียว นี่ค่ะ มาคราวเดียวก็สิเต็มถุงแล้ว สิหาเบิ่งซ้อมดอกเด้อบัดทีนี้ แล้วก็สิย่างออกไปทางพุ้น เออเอา ซ้อมดอกก็มีอยู่ คลิปนี้สิเป็นคลิปยาวนะคะเด้อ เบิ่งได้ก็เบิ่งเอา อันนี้ผัด เป็นแกนๆแหน่จักหน่อย แต่ก็บ่เป็นหยัง อืม ซ้อมดอกสิเป็นจั่งซี้ สิเป็นแบบนี้ เห็นบ่มีแมลงคือกัน แต่ว่ามันก็อ่อนๆอยู่ เราก็ เอาแมลงออกแล้วก็เราก็หักเอา โอ้ เดซี่หลายๆ เดี๋ยวจั่งค่อยสิเฮ็ดคลิปใหม่ดอก บายค่อยก่อน มื้อนี้สิต้องไปกินข้าวซะก่อน เบิ่งดูค่ะ มีแต่ยอด มีแต่ยอดน้อยน้อย ยอดน้อยน้อยแน่แน่ คะแนน พู้นแล้ว มันก็หลายเนาะ ก็สิไปเก็บไสแหน่ หันไปทางใดก็ต้นคะน้า หันไปทางไหนก็มีแต่ต้นคะน้านี่เห็นบ่นี่ เต็มไปหมดเลย นี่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  ไปทางพุ่นก็หลายโอ้ เห็นขะแนงโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวพาไป พามาทางนี้มามามา เออ ระวังย่างก็หักเอา แต่ว่าขะแนงอาจสิแก่เด้อเพราะว่ามัน เป็นหน้า summer แล้วมันแกงเนาะมันบ่มีความหนาวเย็น นี่ก็เป็นขะแนงที่โป่งออกมาใหม่ๆ ถ้าเป็นยอดเขาก็ก็สิ แข็งถ้าเป็นขะแนงออกมาใหม่ๆก็สิอ่อนค่ะ เอา เราก็สิเลือกเอา มันเลือกได้ไหมก็ต้องเลือกเอาแต่แนวอ่อนๆมันนั่นตั่ว เนี่ยคันว่าเป็นแบบนี้แล้วก็ ก็สิมีแนว กินแนวแทะแหน่จักหน่อย เออบ่เป็นหยังก็แบ่งกันกิน เนี่ยขะแนงออกมาแบบนี้ก็เป็น แก่แก่ แก่แก่จั่งซี้ล่ะ จั่งซี้ก็โอเคอยู่ เอามาทางนี้บัดทีนี้ เห็นบ่กำลังสิซ้อมขึ้นมาน่ะ อันนี้เป็นแล้วนะเห็นบ่เนี่ยนี่ อือ อันนี้งามเนี่ยอันเนี้ย ขะแนงอันเนี้ยงาม ได้เบิดแล้วนี่กินได้เบิดเนี่ยจั่งซี้ ทีน่ามักจั่งซี้ มักแบบนี้ ที่ว่าเป็นอัน ยอดท็อปๆจั่งซี้น่ะต้องเอาอ่อนอ่อนเขานี่ ต้องเอาอ่อนอ่อนแบบนี้ อย่าสิไปเอาเกินสามใบ อ่อนอ่อนแบบนี้ หักเอาหักเอา โกะโกะโกะ สิเบี่ยงออกแล้วบัดนี้น่ะ สิเบี่ยงออกไปสิบ่ย่างย้อนกลับดอก สิเบี่ยงออกมา นี่ เอ้า เอ๊ย รองเท้าหลุดรองเท้าหลุด เฮ้ยขะแนงหลายทั้งพี่ขะแนงหลาย มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่ นี่ อันนี้ต้นหญ้าเด้นะอันเนี้ย อืม เอออันนี้ก็ ขะแนงหลาย นี่ก็อีกอันนึง นี่ก็อีกอันนึงแขนงอะ แบบนี้ มักแบบนี้ อันนี้กำลังออก โอ้ยงามงาม งาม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  เอาแล้วทีนี้ก็สิจบลงคลิปนี้ด้วย ต้นสวยๆต้นนี้นะคะ เห็นไหมคะ งามๆเด้อ เอามาดูว่าทีน่าได้เยอะหรือเปล่า ก็ถุง ซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็จะเต็มแล้ว โอเคนะคะ ดูค่ะดูดู นี่นะคะ บรรยากาศบรรยากาศก็ที่เดิมนั่นแหละ ป่าเดิมป่าเดิมๆ เพิ่มเติมคือว่าคะน้ามันก็โตขึ้นมามันมีหลายรุ่นเนาะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ต้นสองต้นสามต้นเนี่ยเป็นป่าไปหมดเลยค่ะต้นนั้นก็งามเนี่ยเห็นไหมนะ งาม โอเคค่ะคลิปนี้เอาไว้ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ